ตัวนี้เขาเอาอย่างใส่มันแดง
ไอสีครับ
เออ
สีอาหารครับ
สีอาหาร
ครับผมเป็นสีผสมอาหารครับ คืออะไร อันนี้คือ
นี่คือข้าวแดงเป็นข้าวผีเด้ ส่วนตัวนี้คือข้าวดำตัวนี้คือผสมอะไรมาถึงดำ
ผสมสีอาหารครับ
สีอาหารสีดำ
ครับผม
เอาตัวนี้เอาใส่ถ่านนะครับมาถึงดำตัวนี้ใส่สีผสมอาหารไว้แดง โบราณเขาว่าข้าวแดงข้าวดำ เออข้าว นี่พิธีพวกถอนผี ถอนผีที่ผีบรรพบุรุษนะที่สิง ในคนไข้คนป่วยนะครับ มันจะสิงหลังจากออกจากแม่จากพ่อจากปู่จากย่าเสร็จก็จะเข้าลูกเข้าหลานอะไรประมาณนั้น ก็เลยตัดออกให้มันหมดอนุวซ้ำหะเด้ ครับ นี่คือกระทง1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือกระทง9ชั้นเป็นกระทงสัมหะ ถ้าเป็นกระทง9ห้องจะเป็นกระทงสำหรับแก้เคราะห์ นะถ้าเป็นกระทงสามเหลี่ยมอันเดียวเงี้ยเป็นกระทงสำหรับสวดถอดถอนตัวนี้เป็นกระทงสัมหะเด้ วันนี้เราเดินทางมาบ้านอะไรนี่คุณนี่ในบ้านอะไรนี่
บ้านนาลุ่งหมู่ 1ครับ
ตำบล
นาลุ่งครับ
อำเภอศรีขอสุรินทร์นะครับ วันนี้มาบ้านเลขที่เท่าไหร่นี่
บ้านเลขที่ 29/1ครับ
29/1คนป่วยชื่อนางอะไร
นางทวีสามารถครับ
นางทวีสามารถเราเป็นลูกเขยใช่ไหม
ครับผมเป็นลูกเขยคนโตครับ
พูดชัดด้วยลูกเขยคนโต โอเค ตัดเล็บตัดเส้นผมใส่ด้วยนะ
ครับผม นี่
ครับ ขอเงิน9 บาทด้วยเด้อใส่เนี้ย ช่องละบาทช่องละบาทด้วยนะ
ครับผม
เอาเงินเหรียญ9 บาท มาไป
ซื้อเขาเรียกว่าไถ่ถอนเด้ วันนี้มีใครมาเยอะแยะเลยมายืนดู
แต่ลูกหลาน
มีแต่ลูกหลาน
ลูกสาวมีแต่ลูกๆค่ะมีแต่ลูกหลาน
บ้านคุณแม่นี่มีลูกสาวกี่คนนี่
ลูกสาวสามเดียว
โอ้
ยายทวดมีลูกสาวคนเดียวนอกนั้นหลานหมด
โอ้ คุณยายเป็นยายทวดบ่
จ้ะ
โอ้ยังไม่แก่เลย เออใส่น้อยๆก็ได้ใส่ทิ้งๆไปโอ้ เอาเมี่ยงใส่ด้วยนะเนี่ยเมี่ยง เนี่ยเขาเรียกว่าเมี่ยงผี เมี่ยงที่เรากินตำเมี่ยงกันเนาะใส่ตะไคร้ใส่พริกอันเนี้ยเมี่ยงเป็นการบูชาผีอ้าวอาศัย
ครับ
ค่อยๆเอาใส่นะครับ นี่คือเส้นผม เส้นผมใครมั่งเนี่ย
มีแต่ของแม่
มีแต่ของแม่
มีแต่ของแม่ครับ
ครับ ได้ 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 ใครอยากดวงดีก็อาศัยด้วยก็ได้เด้อ ไม่เป็นไร
ครับ
ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
ครับผม ทำไว้แต่เมื่อวานนี้ครับ
แล้วก็ตัดตรงนี้ปุ๊บ ไม่ต้องตัดก็ได้ เหลือเทียนเสียบตรงนี้ด้วยนะ
ครับผม นะ ไปเอาเทียนมานะ แล้วพวกไข่อ่ะ ปู่ ไข่
ไข่ก็เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ทีละคน ทีละคน
ครับผม ใช่แล้ว แม่เขียนหรือเปล่า เอาเทียนมาเนี่ยหนู เทียน เทียน ปู่ว่ามาเสียบนี่นะ นี่เสียบ เทียน เทียน เอาเทียนขาวบอกหรือเทียนอะไรปู่
เดี๋ยวเอาเทียนแดงก็ได้เนี่ย
เทียนแดง มาเทียนผม บ่อยู่ บ่อยู่ ลวก เอาสายมาก็ได้ เดี๋ยวไอ้มัดนี่ โอ้โห เข้ากันเลย โอ้โห นอนม่วนแท้ คุณหญิงนี่ คุณหญิงเขามานอนม่วนแท้ เดี๋ยว ตอนนี้สายเขาปูไว้ สายมา
อันนี้ใส่ได้ใส่เมีย
ใส่แล้ว ใส่เสร็จแล้ว
แบบนอนอย่างนี้อะ
เอาไฟมา ไฟมา
พากันกินข้าวเช้าหรือยังนี่
ยัง
โอ้ ไม่เป็นกล่องข้าวน้อยนะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วนี่
อันนี้ก็
อันนี้บอก
6 7 8
7 โมง 55 ครับ
มาใส่เลยเนี่ย ใส่เป็นช่องเป็นช่อง หนึ่งอัน หนึ่งอัน อันลงมา ลงมาเลย ตัวนี้ถือว่าละเอียดสมบูรณ์
หางพอมันเร็ว
วันนี้วันที่ 8 เดือนพฤษภาเนาะ 2566 นะครับ วันนี้ปู่เทพเดินทางมาที่บ้านนาลุ่ง ตำบลนาลุ่ง
ครับผม
อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
ครับ
วันนี้มาสวดถอดถอนภูตผีปีศาจที่สิงสถิตอยู่ในตนตัวยายนะครับ 3 วันดี 4 วันไข้ ดีขึ้นยังครับ ดีขึ้น
อันนี้บ่คะ
มัดเลยก็ได้คุณ มัดเลย หรืองั้นก็เอาใส่ก็ได้ เอาใส่เลย นี่มันเป็นตำรับของโบราณนะครับ กระทงเก้าชั้น มันเป็นกระทงสำหะนะครับ สำหะนี่มันสำหะได้กระทั่งปอบ กระทั่งเป้า กระทั่งกระสือเด้ ถ้าทำพิธีแบบนี้ บางครั้งลูกหลานเรามีอาถรรพ์ ไม่ว่าจะเป็นไฝ มีเป็นปาน หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันใช้ได้หมดเลย ครับ เอาตัวนี้ให้แม่พนมมือไว้
ใจเราปูบ่ต้องมาไกลให้แม่มาคือเก่าให้
ครับตัวนี้ก็ใส่เท้า
เหมือนเดิมให้เหมือนเดิม
ให้ดีเหมือนเดิม
ให้ดีให้ดีให้ ครับให้ดีเหมือนเดิม
อ้าวไข่ไก่เอาไปคนละสองลูกครับ
ขอให้ดีเหมือนเดิมเท่านั้นครับ
ให้คนละลูกเลยนะคนละลูกคนละลูก
ก็ต้องให้ซุ่มเสาอยู่ที่หน้าให้มันดีให้มันดีขึ้น
คนละลูกสองถุงก็สองลูก
คือว่าบ่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ผมไม่เอาแล้วครับ
มือจริงไหม
คือว่าให้ปู่ตัดออกไปเลย
เออได้
แบบว่า สิบ่เอาสักอย่างทั้งสิ้นเลยนะสิบ่เอาเลย
ไม่เอาอะไร
ให้กลับมาดีคือเก่า
ให้กลับมาดีเหมือนเดิม
ให้ กลับมาดีให้หาวให้ชื่นให้บานเหมือนเดิม
เออ
ให้เป็นเหมือนในอดีต
เออ
เดี๋ยวนี้คือว่าตอนปัจจุบันนี้คือว่ามันซึมเศร้านะคือว่าให้ตัดออกไปเลยให้กลับมาคือในอดีตอดีตมันคนล่าเริงคนเว้าคนจาคนดีนะแบบว่าจังได๋หลายน้ำลูกน้ำหลานจังซี่ก็เว้าดีเว้าหยังจังซี่นะเดี๋ยวนี้คนบ่ค่อยเว้าตอนนี้นะตอนปัจจุบันนี้คนบ่ค่อยเว้าแล้ว
อ๋อ เด้อ ขี้เกียจพูดหรือเปล่าหรือเป็นยังไงถามความรู้สึกก่อน
ถามความรู้สึกนี่คือว่า คนบุคคลคนนี้แต่ก่อนนี่ก็เว้าดีดิครูเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ค่อยเว้า จังไดครับ
ใส่เท้าเอาวางเท้าชิด
แม่เอาขาเข้าหากันเอาขาเข้าหากัน
เออเออแล้วก็วางในพื้นเลยก็ได้
วางในพื้นนี่ก็ได้แม่นี่
เออ
นั่นแหละวางนั่น
วางในพื้น โอเค วางอย่างนั้นแหละทุกคนก็นั่งเหยียดเท้าเด้อ
ใหญ่
ทุกคนนั่งเหยียดเท้าให้หมด
คุณพ่อนั่ง
ทุกคนนั่งเหยียดเท้ายาวแบบเพื่อนนั่นแหละเออนั่นแหละ
ปูนี่จุดเลยบ่
เดี๋ยวสักครู่คุณเป็นลูกเขยใช่ไหมงั้นคุณต้องมาอยู่ฝั่งนี้ผมจะใช้งานคุณ เออเพราะคุณไม่เกี่ยวกับเขา
ครับ
เออ
แมน
เออคุณมาอยู่ฝั่งนี้
พี่อายแล้วกับพ่อดิ
เออ
แล้วพ่อเฒ่าผมนะครับเพราะ
มาทำพิธีกับเขาไหมตา โอเคนั่งตรงนั้นก็ได้เอาได้ไม่เป็นไร นั่งตรงนั้นมันจะหายเลยพอหน้าเป็นอย่างอื่นล่ะ เอาเก้าอี้มานั่งสิคุณเออ เออรวมหมดนี่แหละ เออ
นั่งเหยียบขาบ่
เออ
เรียบแล้ว
คุณพ่อนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ ไหนล่ะลูกสาวคนโต ยกขันดอกไม้ ให้พ่อสิ
ขันดอกไม้พ่อ
เออ ยกมาลุกก่อน ยกขันดอกไม้ให้พ่อสิ
ไปลูกมานั่งนี่
พ่อก็จะได้ยกให้แม่ยาย หรือแม่ย่า
ไม่ยาย
แม่ยายยกให้พ่อก่อน ไป ยกให้พ่อก่อนพ่อจะได้ยกให้แม่ยาย คุณตาครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมเนี่ยที่ลูกหลานทั้งหลายเนี่ย ได้กระทำล่วงเกินแก่คุณพ่อคุณพ่ออโหสิกรรมให้ลูกๆแล้วก็ลูกเขยลูกหลานทุกคนไหม
ครับครับ
อโหสิไหม อโหสิไม่โกรธไม่เครียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองจำจองเวรนะตา
ครับครับ
โอเคอวยพรให้ลูกมีความสุขสิ
มีคนสุขทุกคนร่ำให้ด้วย
ครับโอเคคุณตายกให้แม่ยาย ยกให้แม่ยายเลยเป็นตัวแทนของ ลูกๆหลานๆเด้อ
ครับครับ
คุณยายอโหสิให้ลูกเขยไหม ลูกอโหสิให้ลูกสาวไหม อโหสิให้ลูกให้หลานไหมยาย อโหสิหมดทุกอย่าง โอเคเอาพระเกศไปรับขันมาให้ผม คุณตา เดี๋ยวผมถามความรู้สึกคุณตาก่อน เอาถือสายสิญจน์ไปให้หมด ไล่ไปให้หมดเลยสายสิญจน์
ห้ามไว้ไป
ไล่ไปให้หมดเลย ถามความรู้สึกคุณตาถามความรู้สึกคุณตาก่อนนะครับ
บ่มีหยังบ่มีหยังดีใจเลยจะได้
วันนี้คุณตามีอคติอะไรไหมที่ลูกๆหลานๆทำแบบนี้
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอโหสิเหมือนคำที่พูดเมื่อกี้นะดีใจกับลูกกับหลานเด้อ นี่เป็นพิธีมงคลเนาะ
ให้ไม่ใหญ่
เอาให้คุณตา
ให้ไม่ใหญ่
ฉะนั้น ครับฉะนั้น เอามาใส่นี่เลยโอเคคบกันหรือยัง คบกันหรือยัง พ่อเกศก็เอากับเขาด้วยนะ ฉะนั้นก่อนที่ จะทำพิธี เราต้องจุดเทียนก่อนพ่อเกศจุดเทียน
อย่าชิดเครือเลย
เอาวางข้างล่างก็ได้ มันถึงจะไม่ร่วงเอาวางในพื้นเลย
วางในพื้นเลย
พนมมือขึ้นเงียบเดี๋ยวฝนกำลังจะตก วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาว่าฝนจะตกอีสานใต้เรา จุดเลย
วางมือ
เอ๊ะทำไมไม่จุดธูปบอกของรักษาก่อนล่ะ ไป ให้แม่ยายพ่อตาไปจุดก่อนก็ได้ จุดเลย
อันนี้เก้าดอก
จุดเลย
เพื่อนเพื่อน
ไปบอกของรักษาก่อนเด้อยายทั่วเด้อ
เพื่อน
ไม่จุดก็อธิษฐานบอกเลยยาย
แต่ว่าเพิ่นบอกไปนี้แล้ว
โอเค บอกแล้วเนาะอธิษฐานบอกข้างล่างเลยก็ได้เด้อ โอเค เสียบลงมาเป็นสั่นเป็นสั่น
สอง
อ้าว มันเป็นพิธีกรรม แห่งความเชื่อนะครับ อย่าสั่นสิครับ
จุดถูกสั่นมาเดียว
หลวงปู่ว่ายังไม่ได้ให้เงินใส่ช่องนี้ใช่ไหม
ใส่ยังเก้าบาท เออใส่ยังมีใครเอา
เอาใส่ด้วย
เอาใส่ที่ไหน
เอามา
มีเหรียญเก้าบาท
ใส่ช่องละบาทจะจ้างเขาออกไง
เออเอาใส่
เสียบตรงนี้ก็ได้
เสียบมึงเออนั่นเสียบมึงบ้างๆว่า
เออ เสียบลงมา
เสียบง่ายๆ
นี่คือสั่นแบบนี้
สั่นบ่
สั่นบ่ปู่
ผีสิเข้าที่นี่ได้ไล่ผีออกจากลูกเขยได้บัดนี้บ่ได้ไล่ผีออกจากแม่เฒ่าได้
มือสั่น
โอ้อย่าสั่นสิสั่นสู้หรือสั่นอีหยังนี่
ยากจังเลย
ตายแล้วอ่ะ
ป่วยบ่ครบเป็นผู้โอ้โห
อะไรก็ห้าเอง
บ่ห้าแล้วเนาะ
เออนี่มันจะตอดได้จะอยู่ใกล้เอาเงินมา9 บาทก่อนมาใส่ช่องเนี่ย
เหรียญ
น้องหนุ่มไปเอาเหรียญ
เหรียญบ่มี
บ่มีเหรียญเอาแบ่ง20มาห้ามใส่ขึ้นได้
ไปหาอยู่น้อง
ว่าเออไปเอามาแล้วไปเอามาแล้ว
ใส่ช่อง
ซอยส่งหายเด้อบัดนี้เด้อเนี่ยไอ้เจ้ากลับมาคือเก่า ยิ้มหัวคือเก่า
ยิ้มให้หัวคือเก่า
ครับให้ฮักให้ลูกให้หลานคือเก่ามาเป็นแบบนี้เว้าให้ม่วน
เออบ่ต้องด่าลูกเขยนำแม่นบ่ เออ
อาดามันเป็นปกติ
แม่นบ่
มันถือแล้วก็ด่าอยู่
เออเอาโอเคเอายกมือขึ้นไหว้พระ แล้วผมจะพาว่าคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันก่อนพูดตามผมเด้อ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเมพันเต กรรมใด ที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้กระทำล่วงเกิน แก่ผู้ใด ไม่ว่าจะเป็น ทั้งในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้เขาเหล่านั้น จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย แม้แต่กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมนั้น ให้เขาเหล่านั้นทั้งหมด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาอัญเชิญ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้า ขออัญเชิญทั้ง พระอินทร์พระพรหม พระอิศวร พระนารายณ์ เทพยดา ลุกขเทวดา เทพเบื้องบน เทพเบื้องล่าง แม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรรมนายเวร ที่สิงสถิต ณ ที่แห่งนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า จะได้ทำพิธี อันเป็นมหามงคล ขอให้เทพเบื้องบน เทพเบื้องล่าง จงนำพาข้าพเจ้าทั้งหลาย จงพ้นทุกข์ จงพ้นโศก จงพ้นโรค จงพ้นภัย จงพ้นเคราะห์ และเสนียดจันไร จงหดจงหาย ข้าพเจ้า ขอความสุข ขอความรุ่งเรือง จงบังเกิดแก่ชีวิต และตัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ด้วยเถิด สาธุ อ่ะนั่งปกติเลยขึ้นมานั่งเลยนั่งในเก้าอี้ จับใส่สีน้ำ อย่าทาไว้ จับไว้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  พร้อมแล้วดิ สาธุสาธุสาธุสาราชังสาเสนังสาบันตุงนารินตังปริตานุภาโวสัทธาราคาโตติปริตาวานาเมตังสเมตาปัฏฐันตาอวิคาตาจิตาปริตังปนันตุ สักเคกาเมจารูเปสิลิสิขาราตาเตจันตริเควิมาเนติเประเตจักขเมตารุวานาคาเนเคหาวตากุมิเคเต อุมาจายันตุเทวาชลทายาวิสเมยคาคันตปนาคาติทันตาสันติกิยังมุนิวาลาจานังสาตโวเมสุนันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพระพุทโธมาบังตนกูกูบังกำสายกูบังกำขวากูบังกำหน้ากูบังกำลังกูบังแข้งกูบังขากูบังหูกูบังตาอมสวาหายานากันลังพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังเพิกธัมมังเพิกสังฆังเพิกผีปอบผีหลอบแหลมเที่ยวคำเที่ยวคืนบุกมูผีปอบเที่ยวมือเสาเที่ยวมือแรงพุทธังเพิกธัมมังเพิกสังฆังเพิกพุทธังคุณังธัมมังคุณังสังฆังคุณังพุทธกันติธัมมากันติสังฆากันติพุทธกันตังธัมมากันตังสังฆากันตังอิติปิโสภะคะวะพระอาทิเทววิญญาณาสัมปันโนดัมตลปะทุงดัมตลปะโศกดับสารพาโรคดับสารพาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมโทษกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสุวรรณติโสภะคะวะพระจันเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตลปะทุงดับสารพาโศกดับสารพาโรคดับสารพาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสว่างติโสวะพระอังคารเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรคดับสรปาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสว่างติโสวะพระพุทธเทวาวิญญาณาสัมปันโน ดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรคดับสรปาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสว่างติโสภะคะวา พระสบดีเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรดับสรปาไปมีชัยชนะมหามงคลกุมโตกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติวันติสุภควา พระสบดีเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรดับสรปาไปมีชัยชนะมหามงคลกุมโตกุมสา วิญญาณาสัมปันโนติสวานติสุภควาพระสุขเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรดับสรภาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมโทนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสวานติสุภควา พระเสาเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรภาโรงดับสรภาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมโทนกุมสาวิญญาณาสัมปันโน อิติงสุมังวานติสุมังวาพระเกเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดัมตรปาโรงดัมตรปาภัยมีชัยชนะมหามงคล กุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสวานติสุภควาภาเกเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรงดัมตรปาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสวานติสุภควาภาราหุเทวาวิญญาณาสัมปันโนดัมตรปาทุงดัมตรปาโสดับสรปาโรดับสรปาภัยมีชัยชนะมหามงคลกุมตนกุมสาวิญญาณาสัมปันโนติสวานติสุภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสานทาเทวามานุสานังพุทโธภังควติสว่างคาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติตังจันตาเรปุริสายุคานิอันทาปุริสาบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอหุนยโยปาหุนยโยทักขินโยอัญชลีกรณีโยอนุตรังมุญญาเกตังโลกัสสติติวากาปโตปุนังสานุนมวะเทธาสติราสามาธัมสาริปุโรตาโนอาโทวิกัลโลโตกสุนโนปัสสัมนลจจาวิโตปุสัมมาสัมมังอารวะคาปโส ปิติอิรชาคตาราสาติหังจันโตโรทินังปิสัมลโลโพสัตตปุนสุมานาการิตาโตปาสัมสัมวิสเตปะคาโพธปันตุธรรมวะคาวาทโนอัมมามาวะอวิสุสานุสติ นะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะคลหะจาเทวานังสุริยันจาปะมุญจตาสาสิภุโมจเทวานัง วุโทลาภังภวิสติชีโวสุกโรจามหาลาภังโสโรราหุเกจามหาลาภังสัพพะยังเวนาสันโตสัมปะทุกขังเวนาสันโตสัมปะโรคังเวนาสันโตนาคณะอาหังวันทามิสัพพะทาสัพพะเทวามังปาลา ยันโตสัมปตาเอเตนะมังคลาเตเชนะสัพพโสติภวันตุเตติวะคปโตปุณสานนมาวะเทธาสเตระสมะธัมสริปุโรตาโนตาตุวิกาโลโตกสุโนปันสัมนัลลจจาเวโตปุสัมมาสัมหังอารวะคาปโสปิติอิราชากตาราสาติหังยันโตโรทินังปิสัมละโลโพสัตตพุสโสมานากเรธาโตภาสัมสัมวิสาติภาคาพุทปันตุธรรมวะคัง วัทุโนอามามาวาอวิสุสานุสติอมสิติการประมหาเถนตำแดแก่ทิฏฐินาแก่คงมาหิงสาแก่สินราพานาคอนแก่ตีนอนเลมนยางนักมาหิงสาแก่ ปุญญาและอาทันในสนันทั้งผีผู้และผีภายผีไต้องและผีไต้หาฟังโหมในผีภาษาปินนาและเป็นหลังเป็นผลดอกจำปาแก่ดอกกาเงินไม่ลูกเดินนางหัวพองใสยองขน อิมินาบุญญากเมนะอุปัชฌายาคุนุตรังอาจาริโยปะการาจามาตาปิตาจายาตากาปิยามามังสุริโยจันติมาราชากุณาวันตานาราปิจาพระมามาราชาอินทาจาโลกาปาลาจาเทวตายาโมมิตา อนุสัจจามันนตาเวริกาปิจาสพเพสตาสุขิหนตุบุญญาณิปากาตานิเมสุขังยาติวิตันเทนตุเกปังปะเปทาวมาตังอิมินาบุญญากเมนา อิมินาอุทิเสนาจากเกปะหังโสลเพเจวาตันหูปาทานาเชตานังเยสันตานิหินาธรรมายาวานิพามะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุจิตาสติปัญญาลันเลโควิลินามินามาลาลาพันตุโนกาสังฆาตุนจวิรเยสุเมโพตาติปามวโรนาโทธัมโมนาโทวโรตาโมนาโทปัจเจกปุนโตจาสังโฆนาโทตาโรมามังเตโสตมานุภาเวนามาโรกาสังลาพันตุมาตัมเปสตาอเวราวันตุอาปยาปัจจาวันตุอานิคาวันตุสุขียตานังปาริหารันตุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะชะมิสโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะธามณิโชติระโสยะธามอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา เสร็จแล้ว พี่น้อง ช่วงเข้าพรรษาก็อย่าลืม ส่งใครก็ได้คนใดคนหนึ่ง มีดอกไม้ธูปเทียนเด้อ แล้วก็รายชื่อคนในบ้านเอาไปให้ผมที่ตำหนักนะ วันเข้าพรรษานะครับ
เขียนรูปเป็ดเก๋เอาดอกไม้ไปเขียน
มาเอามา
หลอก
ผมจะได้เจิมรอบให้รอบอย่าไปใส่ปลานะ
บ่ได้ใส่
ใส่แต่เงินเด้อ
เอาใส่เป็นเงิน
เออ